ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่คริสตจักรแห่งพันธสัญญาบางบัวทอง เรามาวันนี้เพื่อนนมัสการพระเจ้า ยกพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงปลดปล่อยเราจากความบาปความตายอำนาจความมืดสู่การมีเสรีภาพในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ทรงทำลายอำนาจความบาปและความมืดทรงมีรักยิ่งใหญ่ชนะเหนือความตายราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชาทรงสะเทือนพื้นโลก ทรงสะเทือนพื้นโลกด้วยเสียงสายฟ้าฟาดทรงทำให้เราถึงในฤทธานุภาพราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา คือพระคุณอัศจรรย์ความรักมันคงนิรันดร์ที่ทรงแบกรับบาปฉัน ทุกตรึงกางเขนแทนฉันพระองค์ยอมไว้ชีวิตให้ฉันได้มีเสรี โอ้สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน ใจสับสนเข้ามาหาพระองค์ใจสับสนวุ่นวายทรงประทานความสุขเชิญลูกกำพร้ามาทรงรับไว้เป็นบุตรราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา ทรงครองประชาชาติด้วยความจริงเที่ยงธรรมพระพักตร์ดุจตะวันเปล่งฉายแสงแรงกล้าราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา คือพระคุณอัศจรรย์ความรักมันคงนิรันดร์ที่ทรงแบกรับบาปฉันทุกเรื่องกางเขนแทนฉันพระองค์ยอมไว้ชีวิตให้ฉันได้มีเสรี โอ้โหสรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำ คือพระคุณอัศจรรย์ความรักมันคงนิรันดร์ที่ทรงแบกรับบาปฉันทุกเรื่องกางเขนแทนฉันพระองค์ยอมไว้ชีวิตให้ฉันได้มีเสรี โอ้สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉั พระสิริคู่ควรแด่พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
คู่ควรแด่พระองค์
ใช่แล้วพระเจ้า องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตายพระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตายพระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย คือพระคุณอัศจรรย์ความรักมันคงนิรันดร์ที่ทรงแบกรับบาปฉัน ทุกตรึงกางเขนแทนฉันพระองค์ยอมไว้ชีวิตให้ฉันได้มีเสรี โอ้สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อ คือพระคุณอัศจรรย์ความรักมันคงนิรันดร์ที่ทรงแบกรับบาปฉัน ทุกตรึงกางเขนแทนฉันพระองค์ยอมไว้ชีวิตให้ฉันได้มีเสรี โอ้สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน โอ้สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน ใช่แล้วพระเจ้า ทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงกระทำก็เพื่อเราทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงรักเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ความรักมั่นคงของพระองค์นั้น ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พระเกียรติจงเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เราจึงก้มกราบเทิดทูน นมัสการ ด้วยวิญญาณ ที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเธอทูลนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวองค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ขอพระเกียรติสิริเป็นของพระองค์พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเธอทูลนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวองค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเธอทูลนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครองผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้า และสวรรค์ สาธุการสรรเสริญ พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด แต่ทรงรักและอยู่เคียงข้างเรา สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน
เอเมนเราสรรเสริญพระเจ้านะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงงดงามในชีวิตของเรานะคะ พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และเรายกย่องเทิดทูนบูชานะคะ เมื่อเรายกย่องพระเจ้าแล้วนะคะเราจะได้เห็นฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ในวันนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อ20มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะฟิลิปปีบทที่1ข้อ20นั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าคาดหมายและหวังว่าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่โดยความกล้าหาญอย่างยิ่งพระคริสต์จะทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญในร่างกายของข้าพเจ้าในเวลานี้ดังเช่นที่ได้เคยตลอดมาไม่ว่าจะโดยชีวิตหรือความตาย พี่น้องที่รักทั้งหลายอัครทูตเปาโลท่านได้ดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายท่านดำเนินชีวิตอย่างบากบั่นและมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อพระสิริของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราท่านมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมที่จะได้รู้จักกับพระคริสต์และทำให้คนได้รู้จักกับพระองค์และดำเนินชีวิตโดยการยกย่องพระองค์ คำว่ายกย่องนั้นนะคะพี่น้องหมายถึงการทำให้หรือการประกาศว่าสิ่งนั้นยิ่งใหญ่อย่างเช่นการเพิ่มขึ้นหรือการขยายใหญ่ขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งนั้นสำคัญหรือคนนั้นยิ่งใหญ่และข้าพเจ้าเชื่อนะคะว่าชีวิตของเราก็ควรจะเป็นเช่นนั้นด้วยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรจะยกย่องพระคริสต์ให้การงานที่สำเร็จแล้วของพระองค์ที่ทรงกระทำที่บนกางเขนนั้นเราควรจะยกย่องพระองค์ขึ้นในทั้งคำพูดความคิดการกระทำที่เราสำแดงออกถึงความรักของพระเจ้าเราจำเป็นที่จะต้องประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเพิ่มพูนสิ่งเหล่านี้ในความคิดในคำพูดในการกระทำที่เราสำแดงออกไป เพราะเป็นความจริงที่แน่ชัดว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่เสมอ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่เราสามารถที่จะยกย่องให้พระองค์นั้นยิ่งใหญ่ขึ้นในความคิดและจิตใจของเราได้เอเมนนะคะในหลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราใช้เวลาในการให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราบางครั้งเรายกย่องปัญหาเรายกย่องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่พระเจ้าต้องการให้เราได้เรียนรู้ว่าอะไรก็ตามที่เราคิดถึงอยู่เป็นประจำเราก็กำลังยกย่องและให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นและอะไรก็ตามที่เรายิ่งคิดถึงอยู่เป็นประจำสิ่งนั้นก็จะยิ่งปรากฏอยู่ในชีวิตของเรา อันที่จริงแล้วเราควรจะยกย่องสิ่งที่ดีงามเราควรจะยกย่องสิ่งที่ทรงคุณเราน่าจะให้การยกย่องให้กับคนที่ยิ่งใหญ่แต่หลายๆคนกลับยกย่องความ ที่เป็นปัญหาในชีวิตเช่นความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บเรายกย่องความยากจนความขัดสนความขมขื่นความเจ็บปวดหรือในอดีตที่ล้มเหลวและความเสียใจที่เคยเกิดขึ้น และในวันนี้ข้าพเจ้าจึงขอหนุนใจให้ท่านนั้นได้เปลี่ยนความคิดและการกระทำเสียใหม่โดยการหันมายกย่องในฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าฤทธิเดชแห่งการรักษายกย่องในสันติสุขและการจัดเตรียมยกย่องในการกระทำความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำในชีวิตของเรายกย่องในสิ่งที่พระเจ้าได้จัดวางให้กับชีวิตของท่านเราจะคิดและพูดถึงสิ่งเหล่านี้เราจะไม่พูดแต่เพียงปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราและในกิจการบทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 24 กล่าวว่าผู้เชื่อทั้งหลายร่วมกันส่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าและประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่ามกลางการข่มเหงที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและพวกเขาก็ได้รับการเติมเต็มด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า พี่น้องคะในกิจการบทที่ 16 ข้อที่ 25 ถึง 26 ยังกล่าวว่าเปาโลและศิลาสได้ยกย่องพระเจ้าด้วยการอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ในขณะที่พวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายแม้พวกเขาก็มีเหตุผลดีๆมากมายที่จะบ่นและคร่ำครวญถึงความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นแต่ว่าพวกเขาเลือกที่จะยกย่องพระเจ้าและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นก็คือเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในคุกแห่งนั้นและโซ่ตรวนที่ล่ามพวกเขาพันธนาการก็ได้หลุดออกและประตูคุกทุกบานก็เปิดออกอย่างรุนแรงไม่มีเครื่องพันธนาการใดที่จะเหนี่ยวรั้งท่านต่อไปเมื่อท่านยกย่องพระเจ้า อีกตัวอย่างนะคะโยชูวาและคาเลบก็ได้ยกย่องในคำสัญญาของพระเจ้า และในขณะที่คนอื่นๆยกย่องยักษ์ใหญ่ดาวิดยกย่องพระเจ้าเมื่อเขาเผชิญหน้ากับยักษ์โกลิแอทก็ทำให้เขาได้เห็นฤทธิเดชที่พระเจ้าทำงานแทนเขาพี่น้องคะ ไม่ว่าสถานการณ์ที่ท่านกำลังเจออยู่ในขณะนี้จะเลวร้ายสักแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินที่ขัดสนไม่ว่าจะเป็นงานที่หนักและเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แตกสลายเราจะไม่ยกย่องสิ่งเหล่านี้แต่เราจะตัดสินใจที่จะยกย่องพระเจ้าของเรายกย่องในความดีงามยกย่องในความรักนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับกำลังสติปัญญาความโปรดปรานและพระพรของพระองค์และให้เราคอยดูว่าฤทธิเดชของพระเจ้าจะนำชัยชนะเข้ามาในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรท่านค่ะ